เออเออเออเด้อใช่เด้อเด้อใช่เด้อเด้อใช่เด้อเด้อเด้อใช่เด้อ
เอ้ย
โอ้ย
เอ้ย
มึงเป็นหยังเลยนี่
กูมวน
โอ้
เอาน้ำท่วมมันนั่นทางขอนแก่นป้าดสวนสัตว์เขาปล่อยออกมาเล่นตะนี่
เดี๋ยว
อุ้ยตายตาย
หัวหน้าเบล
เป็นหยัง
ซุปนี่มาได้ใส่เนี่ย
ลูกสาว
ซุมากระตาใส่เนี่ยลูกสาวไผเนี่ย
ลูกสาวแม่เอกับแม่เปีย
ลูกสาวผู้ใดก่อ
แม่เอกับแม่เปีย
สาวผู้ใดลูก
แม่เอกค่ะ
โอ้ย
โอ้ โอ้ยเนาะ
กระเทยจะได้มาหนางำคือแม่งละงำแต่สัว
เอา
ป้า
เอ็ม
เอ้า
ปืดมึงผมยาวเขาหัวโป่งมึงสู่ได้ยุติ
สู่บ่ได้กะสิได้สู่ตะป้า
กูมา
สะอ่อนเนาะยี่หามึงเอ้ยเฮือ
เป็นอย่าง
ติดหอดขนตาทอง
เดี๋ยวแนะนำตัวก่อน
เออ
สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องอยู่ทางบ้านนะคะน้องเบลล่าค่ะ
เออน้องเบลล่าเอาอีหลาผู้ต่อไปซื้อบ้างได้ลูก
สวัสดีค่ะ น้องลิลลี่เจียกค่ะ
โอ้ย
อ๋อ
ยังเกาะ
น้องลินลี่เกสรเสียก
โอ้
อีหาที่มึง
อีขาดผมมึงอะละ
มึงอะไรพากัน
เออโอ้ยเนาะ
เป็นไรก็มู
สวัสดีครับโอ้
โอ้ย ไม่ยิ่งแม่มึงที่เบ้าคาบพะนา
ขอโทษกูลืมข้าว
เออ
ทอฟฟี่ค่ะ
เดี๋ยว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 
อุ้ยตายตายทอฟฟี่ค่ะ
เดี๋ยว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 ลา
ฮะ
แม่สอนวังได้ลูก
ตอนว่างไหนแม่
ตอนไหวแม่
ไหวไม่ตี
เออไหวไหมต้องเออเอาไหมด้วยนะ
ลีกลีกลีก
โอ้ยโอ้ยอีนี่มาเรียกมากเลยสู
ลีก
เป็นหยัง
กูสิใบให้เบิ้ง
เออเออไหวไหวหนึ่งสองสามเอาไหวลูก เออเอารายงานตัว
ทอฟฟี่ค่ะ
โอ้ยอุ้ยตายตาย
เย้
อันนี้กับพ่อรอดได้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีหามึง เป็นกระเทยซื่อๆมึงใส่พระมหาพอมึงตี
กระเทยยันผีหลอกนะสู
บ่แมนบ่แมนยันผีหลอก มันยันยันมันเป็นแล้วบ่ขึ้นน่ะนะ
มันญาติอำจากของซะไดบัว
สงสัยอยู่
โอ้ยเสียงน้อย
หนีบเสียงนะเป็นยังกระเทย
ๆเย้เย้เย้เสียงสองเสียงสองเย้เสียงสอง
สงสัยอยู่